จานไว้นี่คือที่โดนเสียแครอทบล็อกไหมครับ เนี่ยคนดูถามพี่
ไม่เสียแครอท โดนพี่มา
เฮ้ยพี่ไม่ประกบพี่โดนนะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยวะ
มันขนาดนี้ไงล่ะพี่
เฮ้ย โอ้เก่งเกินว่ะ
เฮ้ยพี่วอร์มยังเนี่ย
ไม่ไหววะ
อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้บอลเลยอ่ะเอาแล้วเหรอ
เออ ผมเปิดเสียงเกมแป๊บพี่โดนผมแน่
เฮ้ย
เฮ้ยวาลานนะคุณ
วาลานเล่นได้ดี
มีอะไรวะ
ปี E1 ครับ
โอ้โห โคตรถูก
Okay.
เฮ้ยสูตรเดิมแล้วอ่ะ เฮ้ยสูตรเดิมแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปรู้มากซะแล้วอ่ะ
ลิน
เฮ้ยนิดเดียว เอา
เฮ้ย
ลาเซน
โอ้โหเสา
ลูกนี้
เอาล้ำหน้า
ลำหน้าลำหน้าเฮีย
เสาล้ำหน้าชัดเจน
เอาลูกแรกมันเสาไงลูกแรกไม่นับ
เกินไปว่ะ
อะไรวะ
เบคแฮม
โอ้โห
แหม
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
กองหน้ามีเยอะแยะพี่ใช้เดียไป
ประตูจะออกบอล
ให้ตายเถอะ
มึงซื้อมาลองเนี่ย เฮ้ย เกินไปปะ
รู้จักลาสันหรือเปล่า
เก่งขนาดนั้นเลยปะ
ประตูหยุดได้ดี พาบอลโอกาสมาถึงแล้ว
เฮ้ย
อะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
โดนไปที
ตีเสมอ
เชียร์ไม่ออกอะไรวะ
เนี่ยใช้เดปายเนี่ย โอ้เขาใช้เดปายกันหมดแหละ
คุณโดนลูกอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
คือของสูงมากเลยครับเมื่อผู้รักษาประตูพลาดง่ายๆแบบนี้
กลายเป็นลูกที่โทษใครไม่ได้เลยเลยครับ
ใครนี่โกเนี่ย
ฮีตันฮีตันพี่
จังหวะต้องรับผิดชอบไปเต็มๆกับความพยายามในการเล่น
โอ้ ไม่มีตังค์ซื้อขนาดนั้นเลยอ่ะ
เอา FP ไง FP
ตีเสมอ 1-1
เขาเรียกว่าประหยัด FP
ประหยัดอะไร
ผมใช้โมเมนต์ไงผมใช้ลูนี่โมเมนต์
โอ้
ออกมา
ทีนี้ประหยัด
ริโอเฟอร์ดินานด์
เดี๋ยวพี่บูลลี่ไอ้ประตูผมวะ
พักจีซุง
ส่งไปมา
เฮ้ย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 
เออ เฮ้ย
โอ้โหหลุดว่ะ พี่บูลลี่ประตูผมมา
เฮ้ย โอ้โห
จ่ายบอลที่เฉียบขาด
โอ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ลูกเนี้ย
โอ้โห
โอ้โหยิงตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วครับ
มันปั่นแบบว่าแปลกๆนะ เขาปรับอ่ะ
อ่า น่าจะใช่มั้งพี่
เอ้ยมาแล้ววะ
เวลาที่ทดเข้ามาเหลือแค่2 นาทีเท่านั้น
อุ้ย
เฮ้ย
อันเดรสเปเรรา
เฟิร์สหลุดเลย
เฮ้ย โอ้
เขาผ่านไปแล้ว
เสาแรกไป
โหเกือบ
ประตูมาคว้าบอลไม่ยาก
เกือบนะเกือบนะพี่เกือบนะ
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยผิวเหรอ
เฮ้ย โดนไปทีอ่ะ
โอ้ยเวอร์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 
ตำแหน่งที่ของผู้รักษาประตู
ไม่มาว่ะ
ไปครับ
โอ้ first touch เกิน
ได้โอกาส
โอ้โหนิดเดียว
สาประตูกำลังจะเตะจากประตู
วิ่งไวอย่างว่าใครวะเนี่ย อ่ะ ไม่ได้ด้วย
ดาลีบิน ดาลีบินเขาเล่นแบ็กเอาไปเล่นกลาง
ดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
<laughs> เอามันยิงไกลไงพี่
ปักจีซุง ริโอเฟอร์ดินานด์
พี่ไม่ใช้วาลงวาลานนะพี่ไม่ใช้อะไรมาร์ติเนสนะ
รูนี่
มันถูกอ่ะมันถูก
เอาไหนบอกกระตังเหลือ
ฮะ
เตเวส
ไม่บาลานมันถูกว่า
ผู้ช่วยเลย
อ๋อ
เตเวสปีอะไรเนี่ย
ถูกจับล้ำหน้า
อาลาสันพี่
ลาตันเหรอ โอ้ไม่มีตังค์ซื้อเตเวสก็เลยเอาตัวผมเหมือนกันไงเหรอ
ปักจีซุง
โอ้จนเก
มันเล่นิได้มันเล่นได้
น
เดือป้าย
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ย
ไหนอะเดเวสอะไหนอะ
เฮ้ยเตเวสเนี่ยโอ้โห
สกอร์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งจะทำให้นำแน่นอน
ชี้กับโดน
ลิน
พี่หมิ่นลาสันผมนะพี่เตรียมตัวนะ
เอกลอน
นี่ไงมีลาตัน
บ็อกบ้า
เฮ้ยไม่ได้บอลเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยมันจะได้บอลได้ไง
เตเวส ถึงจะมีโอกาส
ระดับเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ของสนามแล้ว
เออ
ลิน
พอรู้เหลี่ยมปุ๊บคือเรียบร้อยเหรอ
รู้หมดอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะคลองแบบรอหมดเวลาเหมือนในแข่งอ่ะ
เฮ้ย เอา
เทท้ายอ่ะเนี่ย
เอาเพเดียวเหรอ
ท้ายเลย ไม่ต้องเล่นแบบ
ลิน
เล่นเพท้ายเอา
เฮ้ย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 
จะไม่เสียบอลนะครับในเกมนี้
เอาจริงกันนะเอาจริงกันนะ
อะไรจะวิ่งมาเปิดเฉยเหรอ
เปิดบอล
นี่ไงโอ้โห
อันนี้เกินไปนี่เกินไป
ลูกนี้เซฟได้
นี่ไงนี่ไง ล็อกผมได้เพียงสุดท้ายไงโอ้โห
เอ้ย แล้วกระแทกไปดี
เชี่ยแข็งจัด ถือว่าเสมอไงผมนึกว่าวันนี้มีน้องมาดูทีมน้องแบบตั้งชื่อว่าแผนจานไวอ่ะวันเนี้ย
เดี๋ยว ยิงเหรอ
เออแล้วแผนนี้เลยเนี่ย
แต่เนี่ย
ผมเลยงงว่าพี่ไวเล่นแผนอะไรวะ
แผนต้องเล่นแบบไม่เหมือนใครถึงจะเท่
กลางแน่นกลางแน่นวะ
เล่นแผนเนี้ยใครคนก็ใช้กันทั้งเซิร์ฟเล่นชนะไปก็แค่นั้นแหละมันไม่เท่หรอก
อืม อ๋อเราต้องแตกต่าง
เกมเริ่ม
แผนมันดีอยู่แล้วไง
อืม
ถ้าเล่นแผนอย่างเงี้ยแล้วชนะได้เนี่ยก็คือสุด
<laughs> อุ้ย
เตะออกให้ก่อน
ทุ่มเข้ามา เปเรรา
เฟิร์สหาย
โอ๊ต
ได้โอกาสเปิด
อย่านะ
อืมเกือบเกือบ
พอฉลับกองหลัง
อันตรายวะกดอะไรวะ
ออกครับลูกเตะมุม
อือหือ
เฮ้ยหม่งตรงประตูทำไมอะน้อง อันนี้เกินไปนี่เกินไปถ้าจะเอาหลุดเนี่ย
มาลาเซีย
แหม
ลาเซน
ยิงมันตรงนี้เหรอพี่
โอ้โหเกินไปอันนี้เกิจริงไอ้เหี้ย
<laughs> ยังไม่เหลือมุมแล้วเนี่ย
โอ้
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและ
<laughs> โอ้ my god
มันใช้เหรอเปเรล่าเนี่ย
พลาดในจังหวะนี้ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเหนียวเลยนะครับ
เอของจริงนะพี่ตัวเนี้ยของดี
สถานการณ์นี้เบคแฮม
อะ
เตเวส แดนนี่บริน
เฮ้ย
นี่ไง
ไม่เปล่าเหี้ย
แย่งลูกกลับมาได้ครับ
เขาเลยมาเล่นตรงกลางกันไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เกือบเกือบ วิ่งเร็ววะ
เตเวส
อุ้ยอือหือ
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เปิดซะหน่อยละกัน
โอ้โหตรงกลางเหี้ย
โยนบอลมา
ล้ำ
ไม่ล้ำนะลูกเนี้ย
ไม่ล้ำได้ไง
เอาแล้ว 2-0 แล้ว
เช็คอยู่
โอ้โห หลุดงี้เลยเหรอ เชี่ย
โดนไปก่อน
โอ้โหเชี่ยหลุดงี้เลยเหรอ
ความสวยงามอ่ะ
เออสวยว่ะลูกนี้สวยว่ะ
เออมันยิงแบบโอ้ ลูกเทอะเนี่ยยิงแบบนี้
เฮ้ยโซชาเหรอ
โอ้โหมาถึงเสียบอลเลย
แดเนียลเจม เบคแฮม โซชา
นี่ไง <laughs> สองลูกละสองลูกละ
ลูนี่
ถือว่าหมดเลย
<laughs> ตัวแก้เกมพี่นี่สองลูกนะ
เอ้า โอ้ยอยา
โอ้โห เดนเนียลเจม
ยัดเข้าไปได้เลย เสียบอล
จุดโทษเปล่า
เขตโทษ
เฮ้ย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  เชี่ยอะไรวะน่ะ
เลี้ยงผ่านที่เข้าข้อมา
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยตัวทีเด็ดเหรอ
เย็ดเฮ
เกมนี้
เย็ดเฮ
จากตามมาตั้ง2 ประตู
เฮ้ยตัวทีเด็ดเฉยว่ะ
ไม่สบายกันแล้ว พวกเขาไม่ยอมแพ้
โหดเกินนะโหดเกินนะ
โอ้โหเปลี่ยนบาลานซ์
เขาตี
กระเด็นเลย
รอดขาไปอีกหนึ่ง
เปเรรา
พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึง
โอ้ย โอ้ย
อันตรายหรือว่าอาจจะได้
ชิบหาย
โอ้โห
เข้า ที่ยอดเยี่ยม
อ่า ไม่หลับไม่จำ
โอ้ย
มีคนไม่หลับไม่จำนะมีคนไม่หลับไม่จำนะ เสียบอลตรงนี้
นี่เป็นประตูที่2 ของเขาในวันนี้
เล่นเลยละเอียด
แผนพี่มันกลางโคตรแน่นเลยวะโคตรดีเลย
ต่อบอลได้ดี
เชื่อ เฮ้ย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 หมอนี่
จังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
เก่งเกินไปละ อ่า มีคนตัวไหลมีคนตัวไหล
เฮ้ย
มีคนตัวไหลมีคนตัวไหล
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ทำประตูได้อีกครั้ง
ตาสั้นเว้ยวะ
นี่ไง นี่ไงเตเบสสาขาสองไง
สำหรับผู้สาประตูเหมือนกัน
ไอ้เหี้ย เดวิดปลอม
ขยับไล่มาเป็น4-2
<laughs> ตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอ เตเบสสาขาสองไง
รับจีสู
เฮ้ย ไม่ฟาว
โอ้ยโอกาสหากพวกเขาได้
โอ้โห
ได้
เกินไปว่ะ
ประตูก่อน
ไกลวะ
ลาเซน
ยังล่วงพื้นเลย
เตเวส
เฮ้ย <laughs> มาลาเซียผมมาไง
โอ้ย
เฮ้ยเวอร์ห
โอเค
ู
เดวิด โอ้ไม่ทันเลยเหี้ย
ปีอะไรเนี่ย NDG ไม่ใช่เหรอ
เป็นลูกที่ยิงแล้วต้องตาม
ดีจี
เก่งยังวะ
ลุ้นบอลผ่านเส้นเข้าไปเหรอครับนึกว่าบอลจะเด้งออกมาอีกครั้งนะครับทีแรก
เงินไม่พอ
มันหมดเวลาแล้วพี
เออ่
ได้มาอย่าง
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
4-3
เกือบเข้าไปสัตว์เฮ้ยหมดแล้วดิ
แถม
เหี้ย5 ดีนะเนี่ย
ไง แถมไง
เฮ้ย
เรกิลอน
โอ้โหนิดเดียว
เจ้าบอลแน่น
โอเค
มาหมดตรงนี้
หมดเวลากรรมการ
เปลี่ยนล่าคุมไหมก็ยิงพี่ไว้ได้ก็คุมแล้วผมว่านะ
โอ้ย ลาสั้นตึงเลยนะ
ตึงพี่ตึงจริง
ทำไมมันตึงอย่างวะ
ไม่รู้พี่ไปดู stat stat มันเวอร์มากนะ แม่งวิ่งเร็วยิงคม
นี่แหละ
แต่ตัวมันเล็กแต่พี่น่าจะชอบไงแม่งสไตล์บูตาเกนโยพี่เลย
เพื่อเริ่ม
อันนี้คือเอาจริงใช่ไหมคือชุดที่มาคือเอาจริงใช่ไหม
ล้างแค้นเลย
ไปดี
เอ้ย
เฮ้ย
รูนี่
ไอ้จ่าติดเลย
วาราน
ลาสั้นต้องโดนแล้ว
โอ้โห โอ้โหฮาจี้ โอ้โห
โอกาสให้บอลในกรอบ
โอ้โหไม่ได้
โอเค วิลเฟรดซาฮา
เฮ้ย
เป็นการตั้งเกมรับที่ผิด
พี่
ชิบหายแล้ว
ตำราจริงๆครับ
ลูกกลางอากาศ
หละหลวมมาก
โอเค
นี้
นี่ผมช่วยพี่ปัดราคาให้พี่รีบซื้อไปเลยซีซีอ่ะ
สาม
ซีซีเก่งกว่านี้เยอะเลย
จริงเหรอ
จริงพี่ พี่ไปดู stat ได้ถ้าพี่ไม่เชื่อผมอะ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
แม่งของจริงจัดเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ก็เก็บได้
เฮ้ยไม่ฟาวเหรอ
กับเปเรล่าเนี่ยหมดตลาดแน่
ยัดเข้าไปได้เลย
กับเปเรล่าเนี่ยหมดตลาดแน่ พี่เปเรล่าของจริงนะเว้ย
เอเลยลาด ไม่เป็นบทบังตัวข้างในอ่ะ
โอ้โห รูนี่
โอ้ย เหี้ย ส่วนนั้นโอ้ย นึกว่าเป็น
ทำท่าจะเปิดบอล ได้
จบแล้ว
นี่ไงนะ
ประตูได้อีกครั้ง
2-0 2-0เฮ้ย
ดีกว่า โอ้ย
โอ้โ
มาว่ะ
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ห
โอ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตอก
พี่ไม่ยิงนะลูกเนี้ย
ได้
พี่ไม่ยิงเองนะ
ไอ้สัตว์พี่จะตอก
มันวิ่งเร็วจังไอ้หมอเนี่ย บางทีพี่ก็เกินไปนะพี่จะใช้ตัวเดียวยิงผมเหรอ
ใช่
โอ้โห หลายสูตรแล้วเกินพวกคุณเนี่ย
ลูนี่
ชิบหายแล้ว
อุ้ยลาสัตว์มา
โอ้โห ไม่เก็บต่อเฉย
โอ้โห
เอดานาซา
ขอต้องลูกดิ
โอเค
ซีดาน เอดานาซา
พี่ไปไหนอะ
กองหลังจัดการได้เรียบร้อย
ให้เบาไปนิด
ลาเซน
แต่ไม่เป็นไร
โอ้ยสัตว์
การตั้งเกมรับที่สุดสัปดาห์ของเอฟ
เร็วที่ไหน
เร็วจริงพี่เร็วจริง
การเข้าบอลที่หลาหลวมมาก
โอ้แล้วแม่งไม่ฟาว
เอสเซีย
อะไรวะนะ
ซีดาน อูตราเคนโย
โอ้ยกูโดนหลอก เสาแรกครับเปล่า
หยุดดีมาก
โอ้ ยังไม่ได้อีกวะ
<laughs> ไป โอ้โห เฮ้ยใครวะนะอาซาหลอดหมดแล้วมั้งนะอาซา
ไนเดอร์
โอ้โหจ่าย
วิลเฟด
ซาฮา
ซาฮา
ยัดเข้าไปได้เลย ประตูที่ยอดเยี่ยม
ปิดจ็อบปิดจ็อบ
ยับเยิน
ไม่มีโอกาสป้องกันได้เลย
ลาซันซีซีเก่งกว่านี้เหรอ
เป็นเกมรับ
เก่งกว่านี้เยอะพี่
ไม่ธรรมดาจริงครับ
ใช่เหรอ
จริงจริงจริงพี่ไปดู
พอนำแล้วพวกเขาสามารถพลิกเกมได้
stat เลย แต่ที่จริงปีนี้มันก็โกงเวอร์นะ
การ เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โอ้โหไม่หาย ไอ้เหี้ย
<laughs> ออนถูกออนถูก
เป็นวันที่ได้เห็นฟอร์มอันพิเศษจริงๆครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้
เขาเรียกว่ารู้ใจ
กำลังจะรักษาคลีนชีทเอาไว้ได้ด้วย
ไม่ออนโกไปฝั่งนู้นแล้วไง คือยิงไปอีกทางหนึ่งไม่ยังไม่เข้า
อันตรายหรือว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
เอ้ย โอเค
หมดเวลา
ได้นะพี่ถ้าพี่จะเล่นต่อกำลังสนุกเลย
มีคนมาประกบแล้วไอ้
<laughs> เอามาแล้วเหรอ
41แล้วเนี่ยเลยมาหนึ่งนาทีเนี่ย
โอ้โหเลยนาทีเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย
โอ้โหตายแล้ว
จะบีบคอแล้ว
พี่ไวที่ผมรู้จักแบบไม่มีกลัวนะ
กดดันทุกทางว่ะ ไปดูลาสั้นดิ
พี่เก่งกว่าเยอะพี่ลองเทียบ stat ดิ แม่งคนละเรื่องกันเลยอะ
เออว่ะ แต่เยอะขึ้นนะ
พี่แค่ไปดู EBS อะพี่ดูพลังมาดิแสนเดียวแต่แบบโอ้โหแม่งทั้งวิ่งทั้งยิงอะแล้วบูทแมนยูมันโกงผมว่า <coughs> บูทแมนยูมันวิ่งไวอยู่แล้วไง ไวก็อีกน่าจะวิ่งทองอะถ้าซีซีนะ
กลัวซื้อมาไม่เก่งอะเลย
เก่งดีโหพี่เห็นตัวไหมแล้วพี่ไปดูค่าหม่งบอลมาเด้ พี่ทำอย่างเงี้ยคือราคาเด้งนะ พี่รู้ไหม
ไม่เด้ง
การตลาดผมพังนะผมว่าจะเก็บตังค์แบบ5-6 แสนนะ ไม่ใช่ผมได้เก็บเป็นล้านนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว พี่แอบ มันไม่มีขายนะ
แต่พี่ราคามันถูกไง
อ่ะไป
แม่งวิ่งทอง
พี่ไปละพี่ต้องไปละ
โอเคพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวเล่นกันใหม่พี่
ชีวิตจะหามาโอเคโอเคได้ได้ได้
จบแล้วพี่ไวที่กูรู้จัก จบแล้วคนดูเอ้ยพี่ไวที่เรารู้จักไอ้เฮียกูเมียซะแล้วพี่กู นะครับใครจะซื้อก็แนะนำครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไวทำคลิปมามึงเอ้ย700,000ที่คุณผู้ชมเห็นตอนเนี้ย เป็นล้าน <laughs> รู้อยู่ว่าเขาดำคลิปในตัวแม่งพุ่งอ่ะผมเลยไม่อยากให้แกทำไง เพราะผมก็อยากซื้อเหมือนกันนะสำหรับลาสันนะ หาไม่ได้ง่ายๆนะเว้ยตัวที่แบบจะทำให้พี่ไวร่ำร้องอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครจะซื้อรีบซื้อเลย นะครับคลิปแกมาเมื่อไหร่ล้านเอ็มอ่ะได้เห็นแน่ นะครับ